และเป็นเวลาเดียวกับที่ นางสาวดำดงตกลง
อ้าวยี่หวา
วัดไผ่โรงวัว
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ตีไม่ทันไว้ตีไม่ทัน
คนอะไรไวกว่าระนาดอีก แม่คุณเอ้ย
หญิง
ยี่หวา
นะคะ
ในเมืองของพ่อไม่มีคนชื่อหญิง มันเป็นนิคเนมของหนูหรือเปล่าลูก
หญิ ง เดี๋ยวฉันออกไปดูก่อนนะเพคะ
คนสนิทมาแน่ๆเลย
หญิง มาแล้ว โอ้โหจะเรียกอะไรนักหนาเนี่ยฮะดูสิหน้าตาออกมาแล้วแบบนี้มาทำไมเนี่ยฮะจะบอกเลยว่ามาหาแฟนฉันจะบอกอะไรให้นะฉันน่ะไม่ให้เธอหรอกเพราะแฟนฉันจะหล่อมากฉันห่วงมากด้วยนะ กูตบมึงไหมกูตบมึงไหมกูตบมึงให้มึงหยุดหยุดพูดไหม โอ้โหนักเลงเหลือเกินนะ กูต้องถีบมึงให้กระเด็นให้จนได้แหละหญิง มาทำไมเนี่ย กูจะ อะไรนั่นน่ะ หัวเราะอะไรนั่นน่ะ หนูมีอะไรผิดปกติหญิงมาดูดิมีอะไรผิดปกติหรือไม่ในร่างกายข้าดูให้ดี
มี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 เจอแล้วเจอแล้ว
อะไร
หน้าน่ะไม่ปกติ
มึงนี่มันกวนโดนตีนกูจริงๆเลยนะใช่ไหมมึงอะ กูไปเอารางวัลก่อนนิดนึง มึงยังไงมึงยัง
เออไม่ไปไหนหรอก
พอเสด็จพ่อ
อ้าวแล้วยี่หวาไปไหนแล้วเนี่ย
กูยืนรอเพื่อ เสด็จพ่อเสด็จแม่ไหมคะดูสิไหมคะเนี่ยใครมาก็ไม่รู้ขี้ริ้วขี้เหร่หน้าตาอัปลักษณ์
อร่อยจ้าอร่อยจ้าอร่อยจ้า
จ้ะ
ข้าพเจ้าปิ่นสุวรรณ
ไม่เจ้า
ยินดีที่ได้รู้จักนะลูก
เจ้า
โถร้องห่มร้องไห้
เป็นใครมาจากไหนฮะทำไมต้องมาทำเสียงสองเสียงสามนี้ด้วยมาแลบลิ้นปิ้นตาทำไมเจ้าพี่ไล่ออกไปเลยดูสินะ
โถจันทวีเดี๋ยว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 ไหนอ่ะ
หนูหนูกลัวคุณหมีอ่ะ
จะมากลัวอะไรฉันฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนเธอนี่แหละเป็นมนุษย์ดีกว่าเธอด้วย
เป็นแบบนี้ทุกทีเลย
ดูสินะเต้นแรงเต้นตายอีกแล้วเจ้าพี่
เธอควรจะไม่ ปะโถไหนเล่า
เธอหาว่าที่นี่รังเกียจหนูนะ
มีความเมตตาบ้างไหม
ใช่รังเกียจออกไปเลยขยะแขยงแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
เธอไม่ควรจะทำแบบ หนูทำอะไรลูก คืออะไร
หนูโดน หนูโดนแสง
มีร่างแฝงหนูเหรอ
ไม่มีใครเข้าแฝงเธอหรอกมีแต่เธอไปแฝงชาวบ้าน
อ๋อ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 
นี่ จันทวีปากคอร้อร้าย
ใช่
สงบปากสงบคำบ้าง
ร้ายได้มากกว่านี้อีกไม่ชอบหน้า
ใจเย็นเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ โถไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะ
ทำไมเขารังเกียจหนูนักนะคะเนี่ย
อย่ารังเกียจเลย อย่ารังเกียจนะ
ทำไม
แค่รังแคก็พอ สองดอกแล้วนะ
หมดเวลาทำการแสดง
อย่าอย่าลูกโถเห็นใจพ่อเถอะพ่ออยากให้เสยะยิ้มกันบ้าง
โอเคพ่อเสด็จ
เนี่ยเนี่ย อันนี้ชอบใช่ไหมล่ะ
พ่อเสด็จพ่อเอ้ยชีวิต ไม่เป็นอะไรนะจ๊ะ
หนูชื่ออะไรลูก
หนูชื่อดำดง
ดำดงน้ำเสียงที่เศร้าหมองหนูมาทำอะไรในเมืองนี้ลูก
หนูมาหาแฟน
มาหาแฟน
ไม่มีหรอกที่นี่แฟนเขานั่งอยู่นี่ลูกชายฉันมีคนเดียว
ใจเย็นๆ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 แฟนหนูชื่ออะไรนะ
โกรธเหลือเธอนะ
ชื่อว่ามาสุมิน
โอ๊ยนั่นแหละยิ่งไม่มีเลยแฟนเขา
มัด
ใช่
นั่งอยู่นี่
คนนี้คนนี้
ดำดง
โกรธนี่เลยจะประหารชีวิตเลย
อย่าได้โกรธาหนูมีสิ่งใดมายืนยันลูก
ไม่เจอ
โอ้ย
พ่อเสด็จพ่อทรงพระสวรรคต
ปาดคอไม่ว่าเอารางวัลมาให้ด้วยน้ำตาทั้งนั้นเลย โถแม่คุณเอ้ย
อยากปาดมานานแล้ว
สิ่งที่ยืนยันคือแหวนประจำตัวของมัสวินข้าพเจ้าต้องรู้ความจริงให้ได้ทหาร
ไว้ค่ะ
นำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินมาขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
รับได้กล่าวบัดนี้องค์มัสวินเสด็จแล้ว
โอ้ ปาปุนจิน ปาปุนจิน
ลังลังแคเมื่อกี้คืออะไร
เออมันผ่านไปแล้ว
เมื่อกี้เนี่ยไอ้ลังแค ไอ้ลังแคไม่ว่าไอ้ตอนแรกน็อตกับงูเหมือนกันยังไง
นี่มึงยังไม่ลืมอีกเนี่ย
จากมันคาใจ
คนอื่นเขาลืมไปหมดแล้วเนี่ย
มันคาใจน็อตกับงูเหมือนกัน
ต้องมาคาใจกับกูคนเดียวนะมึงเนี่ย มาสวิน
พระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกมีความสุขดีหรือไม่
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขในการประพาสป่าเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง มีหญิงสาวที่น่าสงสารคน
เดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวหนูมา
ไปไหน
หนูไปเอาโออมก่อน หนูหนูกินกุ้งมาเมื่อกี้มันมีซีฟู้ด
ตามสบายลูก
อ๋อ
ไปประพาสป่าไปเจอตัวอะไรมาบ้างวะ
อ๋อก็เจอหลายตัวเลยพี่เจ้าค่ะ
มีอะไรบ้างอะ
อ๋อมีมี
ม้ามีไหมม้า
มีพี่เจ้าค่ะม้าแต่ว่าไม่ใช่ม้าธรรมดา
มีแพะไหม
มีพี่เจ้าค่ะแพะมันก็จะร้องไม่เหมือนม้า
มันจะร้องยังไงวะ
แพะเนี่ยมันร้องมาแล้วมาพอดีเลย
อืม ประชันกันเหรอ มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรักเขาบอกว่าเขาชื่อดำดงและคนรักเขาชื่อมัสวิน ดำดงลูก พิจารณาทีสิว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
อันนี้เขาบอกแม่บอกขอใกล้ๆแม่บอกขอใกล้ๆ
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว แป๊บแป๊บแป๊บ มันจะให้มันแสบแสบพอถึงดวง ซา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 มันจะให้มันแสบแสบพอถึงดวง จำไทยจำเล่าให้ห่วงจำไทยจำเล่าให้ห่วง ชื่อของไอ้เติ้ล
แปดเดือนแล้ว
เออ
ไปร้องทำไมล่ะ ร้องทุกงานเลย ร้องจนกูจำได้
ดำดง
จำได้จำได้แฟนแฟน
ดำดง เจ้ามาทำอะไรที่นี่
มึงอย่า
มา
โอ้
เคี้ยวให้มัน
ตามหาแฟน
โหนุ่น
อย่าเคี้ยวให้มันจี๊ดจ๊ะจี๊ดจ๊ะดิ
<laughs>
ทำไมเคี้ยวมันจุ๊บจับจุ๊บจับอยู่ในปากเนี่ย เคี้ยวอย่างไรก็ได้ไม่ให้มันมีเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับ อย่าให้มันมีเสียงจุ๊บจับจุ๊บจับอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะทีนี้ไม่มีเสียงจุ๊บจับทีนี้กลายเป็นรำคาญเสียงมือทีเนี้ย
ดำดง เจ้ามาทำอะไรที่นี่
ก็มาหาเธอ
มาหาข้าทำไมโอ๊ย
แฟน
ข้าเป็นแฟนเจ้า
นี่
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้า เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันว่าข้าคือแฟนของเจ้า
นี่ไง
ฮะ
เอา
เขาดูมาแค่ล็อกเดียว
เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งกูเอง
เคลียร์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 
เป็นเรื่องแล้ว
งานใหญ่อะที่นี่งานใหญ่อะ
ถ้าอยากมีเรื่องกับหนูมากลุกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นอะไร ขอโทษ ขอโทษ ใครนั่นน่ะทำไมไม่รู้จักกันซื้อกันน่ะเนี่ยปีพาดอ่ะ
เขาชื่ออะไร
อันนี้ชื่อปีพาดวงอะไรอะ
นั่นเบอร์เนอร์
และได้เมืองเหนือพี่เต๋อ
ไม่ใช่ ชื่อพี่หนึ่ง
เอาพี่หนึ่ง นั่นน่ะนั่นน่ะหมอปีนั่นน่ะเพื่อนพ่อเรา
โอ้โหใช่เหรอ
จริงเหรอ
เฮ้ย
เอาชื่ออะไร
ลุงอีท
อีทไหนเนี่ย
ใช่เปล่า
ลุงอีท
แฟนเขาชื่ออะไร
ยายอ้อยไง
ลูกเขาอะ
หืมไอ้อ้วนนะที่มันจะบวชเนี่ย
จะบวชแล้วด้วย
จะบวชเลยไอ้อ้วนน่ะนะใช่ไหมล่ะไอ้อ้วนมันจะบวชแล้ว
แล้ว ลูกคนเล็กอะ
ลูกคนเล็กนั่นน่ะเพิ่งคลอดเลยลุงอีก็เพิ่งคลอดเลย
เออ ชื่ออะไร
เจเอ ไอ้อ้วก
ไอ้อ้วก
อืม
เมียเขาชื่ออะไรนะ
อึ๋ม
อ้อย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 
เอออ้อย
มึงบอกอ้อยตอนแรก
มึงไม่ต้องจับผิด
ไม่เป็นไร
ท่านหมด
หนูเป็นอะไร
อ้าวมามองพ่อทำไมล่ะลูก
ทำไมต้องปิดไมค์
ไม่ได้ปิด
สาบานต่อหน้าพระองค์ใหญ่ยกมือขึ้น
ให้พี่โจให้ให้พี่โจสาบานพี่โจสาบานมา
ทั้งหมด ทั้งหมด ใครปิดไมค์
ขอให้
แฟนรักมากๆมึงแน่อะไร
เล่นเข้ากันดีเป็นปีเป็นคุยนัดกันมาปะเนี่ยมึงนัดกันมาปะเนี่ย นัดกันมาปะเนี่ย เย้กูเริ่มแอบนัดกันมาหลังโลกไงกูรู้นะ
มึงแน่อะไรมึงแน่อะไร
เย้เย้กูรู้นะมึงนัดกันมา
ดำดง
จะเรียกทำไมนักเนี่ย
ครับ
จะพูดได้ก็ไม่พูด
เอา ก็ข้าไม่รู้
เรียกเลยนั่นน่ะ
ข้าไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าแหวนวงนี้อยู่ที่เจ้าได้ยังไง
ก็ให้มาไม่งั้นมันจะอยู่ตรงนี้ไหมล่ะ
ข้าไม่ได้ให้ ข้าให้คนรักของข้าที่ชื่อว่าอินทิราเท่านั้นข้าไม่ได้ให้เจ้าไว้
อืมอืมอืมเนี่ยพูดไปเถอะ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 อยากพูดอะไรก็พูดไปเถอะ
ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าเนี่ยเอามาจากไหนแต่ว่าข้าเนี่ย ไม่ได้ให้เจ้าไว้เจ้าอย่าไม่ว่าเจ้าเอา
พูดไปเถอะชีวิตอะพูดไปเถอะทำอะไร
เฮ้ย
มาอยู่ที่ปะ
ไม่รู้กูจะรำคาญใครเลย ให้เป็นคนๆไปสิ พูดคนละคำพูดเป็นจังหวะจากคนหน่อย
ดำ
ดง
เจ้า
มา
ทำ
ไม่
ที่
นี่
ข้า
ไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อยาก
อันนี้นัดกันมาปะเนี่ย เดี๋ยวกูรู้นะมึงสองคนนัดกันมาหลังโลกเดี๋ยวกูรู้นะ เนี่ยเล่นเข้ากันเดี๋ยวกูรู้นัดกันมาเนี่ย
กูไม่ได้นัดอะกู
เออเนี่ยเนี่ย
กูไม่ได้นัด
เดี๋ยวกูรู้
ทั้งนั้นเนี่ย โอ้ย
ดำนอง ข้าไม่รู้ว่าแหวนวงนี้มาอยู่ที่เจ้าได้อย่างไร แต่มันเป็นแหวนของข้า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเอ้า
อะไรอ่ะ เป็นไร
จะดึงหัวทำไม
ไม่ได้ดึงเลย
อยากจะพูดอะไรก็พูดออกมา ไม่ต้องมางอ
อย่าไปยอมอุ้ย แรงอันนี้แรงมากเลยอ่ะ
ห้องกูพังเลย
ใช่ อุ้ย สะบัดสะบิ้ง
ทำไมอะคะแม่ โอ๊ย
อย่าดึงมือเขา อย่ามา
โอ๊ย
แม่งหน้าได้รางวัลออสการ์
อยากว่าพูดอะไรก็พูดออกมาแต่พูดห่างๆได้ปะ
อืม
อ๋อ จะให้ใกล้ทำไมนะ
ใช่ นี่กูดูอะไรอยู่เนี่ย
อย่ามาจับ เอามือออกไป เอามือออกไปเดี๋ยวนี้ คนอยู่เยอะแยะเห็นปะ คิดว่าจะอายคนบ้างไหม ถ้าทำแบบเนี้ย โอ๊ย มันเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย กูเหมือนไหม
เก่งชอบ มึงเล่นเก่งมากเลย อย่าให้กูรู้นะว่ามึงไปเรียนแสดงกับครูเงาะ ทำได้ไงทำได้ไง
เฮ้ยต้น
อะไร
ทำอะไรอ่ะ
มึงพูดกับกูดีๆสักครั้งเหอะ
โอ๊ย
มึงจะพูดอะไรกับพี่มึงก็พูดออกมา
ทำไมพี่พจน์อานนท์เขาไม่เอามึงไปเล่นหนังวะ มึงน่าเล่นหนังพจน์อานนท์มากเลยรู้ตัวไหม
โอ๊ะ อะ ไม่ออกเหรอวะ หยุดจับสักทีนึงเหอะ เห็นไหมแม่มองเราเนี่ย
หลุดมาได้แล้ว ยังดี
ฉากนี้พ่อยังต้องอยู่ไม่ได้ลูก
พระเสด็จพ่อเขาตื้อหนูอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลย
ไม่เดิน
เขาตื้อหนูทำไม
อืม
บอกว่าไม่อยากคุยก็คือไม่อยากคุยไม่ต้อง
โอ้ย ไม่ดึงหัวเลย ดึงหัวเลย
เธอดึงเรามาเธอก็ไม่พูดอะไรสักคำแล้วเมื่อไหร่เราจะเข้าใจกันสักทีนะคะเนี่ย ถอยออกไป ไม่ต้องมาใกล้
อุ้ย
หลุดหลุดไปแล้ว
เหงื่อหลุดไปแล้วเนี่ย
เปิดไปหมดแล้วไปนั่งดีๆอะไรอะ อะไร ไม่ไปนั่งข้างล่างหรอ
โอ๊ย มันเจ็บไปหมดแล้วค่ะ จะพูดอะไรเธอจะเธอดึงหน้าเรามาพูดอะไร ถอยออก ไม่ต้องขยับมา ถอยออกไปอย่ามาจับ หยุดพูดสักทีนึงเถอะนะ ก็บอกแล้วไง ว่าไม่รักก็ไม่ต้องรัก เธอออกไปห่างเราเถอะถ้าเธอไม่รักเรา
เฮ้ย หลวงจนได้ หัวเหอหลุดหมดแล้วนะ แตกแล้ว ใส่ดีๆ
อย่าไปยุ่งกับกู
กูก็เป็นห่วง พันดีๆ
โอ๊ย
อุ้ย
มึงจะกระชากกูทำไมเนี่ย
กูไม่ได้กระชาก
ทหารของเธอกระชากเรา
มึง อย่าเล่นดีมากนะ
ทำไม
มาแล้ว
อะไรนั่นน่ะ
ประกาศครับ
ไม่
ประกาศครับจาก
กูไม่ได้บทเรื่องไหน
หัวหน้าประกาศจากคุณแม่พิสมัยครับวันที่สิบห้านี้เราทำการแสดงที่ วัดท่าเสาครับคุณแม่พิสมัยเจ้าของคณะได้คุยกับทางเจ้าภาพแล้ว เจ้าภาพไม่ใช่ครับคือน้องนุ่นเนชนก ทางเจ้าภาพบอกว่าไม่ฟีกเล่นเรื่องอะไรก็ได้ แม่พิสมัย เล่นเรื่องดำดงครับ แต่มึงบอกมึงไม่ฟีกก็เล่นเรื่องอะไรก็ได้
กูบนผิดคณะหรือเปล่าวะ
ถูกแล้ว
คุยกับเจ้าภาพไม่ไหลพวก เรื่องอะไรก็ได้นะจ๊ะแต่ไม่ต้องดำดงก็ได้
แล้ว วันห้าวันนั้นแกเล่นลิเกได้ไหม
กูบอกว่ากูบอกแม่ว่าแม่
เออ
วันที่สิบห้าหนูไม่เล่นได้ไหม
เออไม่ว่า
มันจะได้ยังไงเล่า ทำไมอย่างเงี้ยทำไมตัวสั่นตัวคอยเลยอะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นี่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 เป็นแกนี่เป็นแกนี่เป็นแม่พี่สมัย
เออ
แม่วันที่สิบห้างานหนูหนูไม่เล่นได้ไหมอ่ะ
นานนานตรงไหน อะไร นุ่นอะไร ไม่ได้ ไม่ขาดนะ ยังไม่จะอืมอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย กาตัวตัวสั่นตัวคอนเลยอะ ดับฝันมาก เหมือนวันนั้นเราจะไม่สบายนะคะเนี่ย เออ เออ
เอ้ยเอ้ย ไหนๆแกก็เป็นเจ้าภาพแล้ว
ทำไมอีกอะ
ไม่ต้องโชว์ดึงคุกดึงสากได้ไหม
มึงยังต้องลำเลยแถวนั้นคน
ได้ไหมไม่ขอไม่ดึงคุกดึงสาก
มึงไอ้ ขี้ขี้เกียจมึงไงมึงขี้เกียจ
มึงรู้ตัวไหมนะวันมึงยิ่งเหมือนแม่ใหม่เข้าไปทุกวันแล้วนะ
แต่มัน
ไอ้ต้นนี่มัน
วันที่สิบห้า
ไม่จ๋า
ไม่เล่นได้ไหม
โอ้โห ขาดไม่ได้ มึงจะไม่เล่นยังไง
ฉันไม่เล่นได้ไหม ไม่เล่นได้ไหม
มึงไม่เล่นได้ไง พูดเลย มันไม ไม่ขาดนี่มึงไม่เชื่อกู
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดแม่งสักวันหนึ่งก่อน
ระเบิดด้วย
เหมือนเลยปะ เหมือนจริง
จะระเบิดแล้ว
จะระเบิดแล้ว
นานไหม นานไหมจะระเบิดอะ
เขาบอกเขาจะระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวกูระเบิดเดี๋ยวกูระเบิดสักวันหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เขาพูดมาสองปีกูเห็นระเบิดสักที ได้ไปแล้วมั้ง
ดำดง
ไม่ต้องเรียกนะ
เจ้ากลับไปดีกว่าข้าไม่ได้รักเจ้า
จะกลับได้ไหมลูก อ๋อไม่ใช่เออไม่ใช่
ไม่ยอมเขาไม่ยอมเลิกแม่
ไม่ใช่
เจ้าฟังข้าให้ดีนะข้าไม่ได้รักเจ้า ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น คืออินทิราเท่านั้นไม่ใช่เจ้าดำดง ข้าลาก่อน
อย่า อย่า อย่าไป อย่าไป เออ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  อย่าอุ้ย
อืม
อย่า
อืม
เออไปไป
อ้าว
อ๋อมีมีแผนกะไก่เสียงแห้งวันนี้เลยใช่ไหมล่ะถึงงานวันนี้
นี่ มึงไงรู้ดีไม่ต้องรู้ดี กูจะให้มึงลำสองชุด
โอ้โห
มึงต้องตามใจเอากูไม่จ่ายตังค์นะ กูไม่จ่ายตังค์มึงก็ได้นะ
ไม่ไม่โอ้โหก็ดำไหมเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน อุ้ยอย่าดึงสิ
โอ้ย
มาก จะไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยกันเรื่องงานเรา เอ๊ะ เฮ้ยสนุกว่ะเดี๋ยวกูไปเล่นมั้ง
พ่อเสด็จพ่อ
มานั่งกับพ่อข้างบน จ๋าลูก
เขาทำตามเรียนแบบหนูทำไมไอ้อย่างนั้นน่ะ
อืม ดูสิใครอยู่ใกล้ดำดง ก็จะมีแต่ความสุข ก็จะได้ยินแต่เสียงหัวเราะ สายตาทุกคู่ จะต้องทำตาหยี และก็มีรอยยิ้ม ได้รับความสุขกลับบ้านกันทุกทุกคน นี่แหละคือความน่ารักของหนู ดำดงรู้ไหมลูก ถึงความเป็นจริงดำดงจะเป็นแบบนี้ รูปร่างหน้าตาแบบนี้ แต่หนูอย่าได้ท้อใจ หนูอย่าได้ด้อยค่าของตัวเอง เพราะทับตั้งแต่ที่พ่อสัมผัสหนูมา หนูไม่เคยมีพิษมีภัยกับใคร หนูไม่เคยว่าร้ายใคร มีแต่เอื้อเฟื้อและเผื่อแผ่ ชีวิตของหนู ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว นำพาครอบครัว ต่อสู้กับความลำบาก ต่อสู้กับความยากจน จวบจนมาถึงบัดนี้ นี่แหละมันคือจังหวะชีวิตที่ดีของหนู หนูรู้ไหมลูก ยิ่งเรามีชีวิตที่ดี ยิ่งเรามีชีวิตที่มีความสุขมากเท่าไหร่ ปัญหามากมาย มันก็ลายล้อมมารอบตัว ทุกคำติฉินนินทา ทุกคำครหาแคลงใจ ย่อมจะมีกันทุกๆคน แต่คนส่วนมาก มักจะลืมไปว่า แม้แต่ไข่ไก่ เพียงแค่หนึ่งใบ เรายังมองด้วยตาเปล่าไม่ได้เลย ว่าไข่ใบนั้น เป็นใบที่สุก หรือว่าเป็นใบที่ดิบ ความสง่างามมันมีอยู่ในตัวหนู หนูไม่ต้องหยุดพยายาม และหนูไม่ต้องเป่าประกาศให้ใครได้รับรู้ ว่าหนูคือคนดี หนูไม่เคยเรียกร้องกับใคร ไม่เคยเรียกร้องความสุขสบาย แม้แต่กินข้าว แม้แต่หลับนอน หนูก็พร้อมจะกินได้ และก็นอนได้ทุกที่ จริงไหมลูก หนูไม่เคยสำออย หนูไม่เคยสำอาง หนูไม่เคยสร้างความแตกแยก มานี่ลูก โลกสมัยนี้มันหมุนไวยิ่งนัก แต่ใจคนต้องเด็ดดิ่ง ไม่ว่าหนูจะเจอกี่ปัญหา ไม่ว่าหนูจะเจอกี่พายุฝน ทุกคำติฉินนินทา พวกเราจะทำให้หนูก้าวข้ามผ่านไปด้วยความสดใส ทุกวินาทีนี้ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ชีวิตประวัติดำดงจะมีแต่ความสดใส เพราะพวกเราทุกคนจะโอบกอดดำดงด้วยความรักและเต็มใจลูก ทำให้คนเกลียดนั้นแสนง่าย แต่ทำให้คนรักมากมายอย่างหนูนะมันทำได้ยาก ขอบคุณนะลูกที่ส่องแสงให้ทุกๆคนเลย
นางสาวดำดง ต้องหอบหัวใจพร้อมกับความผิดหวัง กลับสู่ถิ่นที่เขาจากมา ย้อนกล่าวทางด้านพระตำหนัก